การผ่าไม้เป็นแผ่นเนาะครับ หรือว่าการที่เขา ผ่าไม้ไปเฮ็ดไม้โซฟาล่ะครับ ผมนี่มาเว้าเรื่องเทคนิคการเลื่อยเนาะครับ เทคนิคการเลื่อยของคนแต่ละคนนี่สิบ่คือกันครับ บ่ต้องไปเปรียบเทียบกับผู้อื่นครับ มื้อนี้ผมสิ มาแบ่งปันความรู้ ที่ว่าผมเลื่อยเนาะผมพาเทคนิคเลยครับ บัดนี้ มาเบิ่งเลยครับ บัดนี้เบิ่งก่อนเลยครับเนี่ยผมปาดอกแผ่นแรกแล้ว ผมตีเส้นปักเต้าไว้นี่เส้นแรกหมายถึงว่าจังไดบัดนี้ครับผมสิอธิบายให้ฟังครับกับเส้นสองนะครับ อันนี้คือเทคนิคของผมเนาะครับหรือท่านอาจารย์ท่านอื่นเพิ่นเลื่อยจังไดก็เบิ่งไปเนาะครับ เดี๋ยวผมสิสาธิตให้เบิ่งครับแต่ว่าบ่ติดเครื่องเลยครับพอเลื่อยแล้วครับเส้นแรกนี่หมายถึงว่า เขาเดินเส้นก่อนครับหมายถึงอยู่ถึงไหนเลยครับเนี่ยเดี๋ยวผมมีสาธิตครับแบบนี้ ช่วงแรกนะครับเนาะ เนี่ย เขาติดเครื่องขึ้นเขาเดินเส้นมาก่อนครับ เดินไปฮอดที่แล้วเนาะสุดเราแม่นบ่ ว่าสุดเราเขากะ ลากกลับครับ บัดนี้ รอบที่สองเนาะครับ รอบที่สองเขาบ่ต้อง เขาบ่ไงเขาบ่ต้องเดินลงไปจนจำครับ เขาเลื้อยจากนี่ลงมาฮอดนี่ครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ ไปที่แล้วครับ บัดนี้ลากกลับครับ ลากกลับไล่มันออกเนาะครับ เขาดึงกลับมาเรื่อยๆเนาะครับสมมุตินะ บัดนี้พอมาฮอดนี่แล้ว บัดนี้รอบที่สามครับ เขาเลื่อยลงมาพี่เลยครับเนี่ยครับ สมมุติเนาะ เฮ็ดจังซี่แหละครับเขาไปฮอด บัดนี้รอบสุดท้ายเขาดึงให้มันขาดเลยครับ ดึงขาดมาเลยครับ เนี่ยครับ ซ้ำนี่แหละครับแต่ยกมันก็อิดแล้วเนาะ